สวัสดีครับ ผมครูปิยวุฒิปัญญาพี่ ครูแผนกวิชาคหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี วันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิธีการเย็บคอม้านะครับ ตกแต่งด้วยกลีบเล็บครุฑนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ประกอบไปด้วยใบตองตานีนะครับจำนวน หกถึงเจ็ด ทางนะครับ โฟมนะครับ โฟมขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ใช้สำหรับทำฐานกระทงใบตองนะครับภาชนะวงกลมนะครับ หรือถ้วยที่มีขนาดเล็กนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับ ใช้สำหรับวาดลงบนโฟม เพื่อใช้ทำฐานใบตองครับ มีดคัตเตอร์นะครับ เราใช้สำหรับตัดโฟมนะครับ เพื่อทำเป็นฐานใบตอง ตะปูนะครับ ใช้สำหรับติดกลีบเล็บครุฑนะครับ ด้ายนะครับ ใช้ด้ายเบอร์หกสิบครับ สีเขียวขี้ม้า หรือถ้าไม่มีนะครับ เราใช้ด้ายสีดำก็ได้นะครับ เบอร์หกสิบเช่นเดียวกันนะครับ เข็มเนาเบอร์เจ็ดนะครับ ใช้สำหรับเย็บคอม้านะครับ แล้วก็กรรไกรครับ ใช้สำหรับตัดใบตองนะครับ วิธีการพับกลีบคอม้านะครับ เราจะหาจุดกึ่งกลางนะครับ พับนะครับสองด้านลงมานะครับ ให้ปลายนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ พับเข้าหากันนะครับ หันด้านที่นะครับ เป็นด้านที่แหลมนะครับ มาทางซ้ายมือนะครับ พับด้านขวามือลงมานะครับ แล้วก็ทบนะครับ ให้มีลักษณะไปทางซ้ายมือนะครับ พับอีกด้านหนึ่งนะครับ ลักษณะเดียวกัน แบบนี้นะครับ จำนวนหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ แล้วก็หนีบไว้นะครับ พับกลีบที่สองนะครับ ทำแบบเดิมนะครับเมื่อชิ้นที่สองพับเหมือนชิ้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นำมาสวมด้านบนของชิ้นที่หนึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เมื่อสวมเรียบร้อยแล้วนะครับ นำด้ายมาเย็บนะครับ วิธีเย็บครับ เย็บวิธีเดิมนะครับ ก็คือเย็บด้นถอยหลังนะครับ การเริ่มต้นทุกครั้งนะครับ เราจะย้ำนะครับ สักสองครั้งนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ช่องไฟนะครับ เราจะใช้ประมาณนะครับ ครึ่งเซนติเมตร เมื่อเย็บคอม้านะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ให้เราสวมทับนะครับ ชิ้นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เย็บนะครับ เย็บด้นถอยหลัง เมื่อเย็บด้นถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนะครับ นับจำนวนกลีบนะครับ หรือใช้วิธีการวัดนะครับ ประมาณนะครับ สิบนิ้วนะครับ เมื่อได้ประมาณ สิบ นิ้วแล้วนะครับ ให้เรานะครับ วัดขนาดลงมานะครับ ประมาณ อ่า สามนิ้วนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ขนาดประมาณ สาม นิ้วแล้วนะครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าเป็นวงกลมนะครับ วิธีการเข้าวงกลมนะครับ ทำเช่นเดียวกันกับวิธีการต่อถาดใบตองนะครับ ก็คือเราจะใช้กรรไกรนะครับ ตัดนะครับ ข้างในนะครับ บริเวณ ด้านที่เย็บนะครับ ก็คือด้านในของใบตองตัวนี้นะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับ ใช้ปลายของใบตองที่เราเย็บกลีบสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ สอดเข้าไปนะครับ เหตุผลในการเย็บแบบวิธีนี้นะครับ ก็คือเพื่อให้นะครับ รอยต่อนะครับ เนียนที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเย็บแบบต้นถอยหลังนะครับ เย็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวลักษณะของกระทงประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการเตรียมโฟมนะครับ เพื่อจะใช้ทำฐานนะครับของกระทงใบตองนะครับ ก็คือเมื่อเราเตรียมโฟมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำภาชนะนะครับ ภาชนะที่มีขนาดพอดีกับ ตัวคอม้าที่เราเย็บเมื่อกี้นะครับ เมื่อเรานะครับ ได้ภาชนะที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใช้นะครับ แพทเทิร์นนั้นนะครับ วางไว้ด้านบนโฟมนะครับ เราก็ใช้วิธีการวาดนะครับ วาดให้มี ลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เมื่อวาดเป็นวงกลมแล้วนะครับ ก็จะได้ตามรูปแบบนี้ เมื่อนะครับวาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตัดนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะของวงกลมนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ เมื่อนะครับได้วงกลมแล้วนะครับ เราจะใช้วิธีการนะครับ เฉือนนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนของโฟมนะครับ ให้มีลักษณะเป็นศอกนะครับ ก็คือเฉียงเข้านะครับ โดยเราจะใช้มีดนะครับ ในการเฉือน นะครับ ใช้มีดคัตเตอร์คมนะครับ เฉือนเข้าไปประมาณครึ่งนิ้วนะครับ นะครับ ก็จะได้ดังรูปแบบนี้นะครับ เมื่อเฉือนด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็จะต้องเฉือนนะครับ เพื่อเป็นการติดกลีบเพื่อให้กลีบนะครับ ก็คือมีลักษณะเป็นทรงนะครับ ก็คือเก็บก้นนะครับ ก็คือเราก็จะเฉือนออกนิดหน่อยนะครับ เฉือนออกประมาณ ครึ่งเซนติเมตรนะครับ ก็จะได้ลักษณะของ โฟมนะครับ ที่เราใช้สำหรับทำฐานนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะ ประกอบตัวกระทงนะครับ ก็คือกลีบคอม้าที่เราเย็บเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือโฟมที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กลีบนะครับ ใบตองนะครับ เพื่อที่จะใช้สำหรับพับเป็นกลีบเล็บครุฑสำหรับเป็นกลีบตกแต่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราจะใช้ใบตองนะครับ ปิดด้านบนก่อนนะครับ ที่ปิดนะครับ เราก็จะติดมุมนะครับ สักสองมุมนะครับ สองมุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำนะครับกลีบคอม้าที่เราเย็บเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวมลงนะครับ บนโฟมนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับ แล้วก็ใช้นะครับตะปูนะครับ ยึดนะครับ ประมาณสี่ด้านนะครับ สี่มุม นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการพับกลีบเล็บครุฑนะครับ ก็คือนะครับหาจุดกึ่งกลางนะครับ พับลงมานะครับสองส่วนนะครับ โดยเริ่มจากด้านขวามือนะครับ พับลงมาอีกสองส่วนนะครับ โดยเริ่มจากด้านซ้ายมือนะครับ จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เพิ่มนะครับ พับทบเข้ามานะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ให้มีลักษณะเป็นกลีบเล็บครุฑนะครับ เมื่อได้กลีบเล็บครุฑแล้วนะครับ เราจะใช้กลีบเล็บครุฑนะครับ ติดลงไปนะครับ บนกระทงใบตองที่เราประกอบไว้เมื่อกี้นะครับ โดยให้มุมสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้พอดีกับเส้นด้ายนะครับ ที่เราเย็บนะครับ ติดด้วยตะปูนะครับ กลีบที่สองนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ วิธีพับก็คือวิธีเดียวกันนะครับ เราจะชิดก่อนนะครับ ชั้นแรกนะครับ จะใช้กลีบนะครับ เรียงชิดติดกันนะครับ โดยรอบของอ่าชั้นที่หนึ่งนะครับ เมื่อชั้นที่หนึ่งนะครับ เราใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมนะครับ ในการติดชั้นที่สองนะครับวิธีการนะครับ ติดชั้นที่สองนะครับ เราก็จะลดหลั่นจากชั้นที่หนึ่งนะครับ ลงมาประมาณนิดหนึ่งนะครับ พองามนะครับ ก็คือให้มุมสามเหลี่ยมนะครับ ของกลีบที่ตัดกันนะครับ ให้พอดีกับแนวของตะปูนะครับ ที่เราติดชั้นที่หนึ่งนะครับ โดยเรานะครับ ให้กลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สองของชั้นที่หนึ่งนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางของกลีบที่หนึ่งของชั้นที่สองนะครับ แล้วก็พับนะครับ กลีบนะครับ เล็บครุฑติดนะครับ ชั้นที่สองไปเรื่อยๆนะครับ ให้รอบลักษณะของวงกลมนะครับชั้นที่สามก็จะลดระดับลงมาจากชิ้นชั้นที่สองนะครับ ก็ให้อยู่ระหว่างรอยตะปูของชั้นที่สองนะครับ แล้วก็สับหว่างกับกลีบของชั้นที่สองนะครับ เมื่อติดชั้นที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการติดชั้นที่สี่นะครับ ติดวิธีเดียวกันกับ ชั้นที่สามนะครับ ก็คือลดระดับลงลงมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการติดกลีบนะครับ เล็บครุฑนะครับ ชั้นที่ห้านะครับ และก็ชั้นที่หกนะครับ ชั้นที่หกนะครับ กลีบจะขนานกับ ฐานของโฟมนะครับ ก็คือ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการติดกลีบนะครับ ชั้นที่หกนะครับ เป็นการติดกลีบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ เราจะนะครับ ตัด ส่วนปลายของใบตองออกนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ ชิ้นงาน